ทุกอย่างเนี่ยนะครับมันชี้ขาดโดยโดยทุนโดยเงิน ที่ไปซื้อหากันและก็บอกว่าบ้านเมืองเราเนี่ยมันปกครองด้วยประชาธิปไตยแล้วเราต้องวันนี้ต้องบอกว่าถ้าประชาชนไม่หลงทางต้องการอำนาจให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดกับประชาชนสักครั้งเนี่ยเราต้องกล้าที่จะคิดเปลี่ยน
อืม อืม
ประชาธิปไตยโดยความหมายโดยนัยยะ ที่พูดกัน นะครับเอาอับราฮัมลินคอล์นมาเลย
อืม
อืม
คือการปกครองของประชาชนโดยประชาชน
ครับ
อืม
เพื่อประชาชน
ครับ
อืม
ประเทศไทยไม่เคยมีอยู่จริง
อืม
ประเทศไทยเราไม่เคยได้ประชาธิปไตยที่แท้จริงแม้แต่เพียงวันเดียวนะในเก้าสิบวันนี้ผมยังยืนยันคำพูดนี้อยู่
อืม
เก้าสิบ ปีนะ
ทานโทษในเวลาเก้าสิบปีที่ผ่านมา
อืมอืม
ครับ
เพราะว่า ทุกอย่างนั้นเนี่ยคำว่าประชาธิปไตย มันถูกนำมาใช้
ครับ
เอาว่าวันนี้เนี่ย การเลือกตั้งทุกระดับ ไม่เคยปฏิบัติตามกฎหมายเลย ยิ่งพื้นที่แคบมากเท่าไหร่ต้องจ่ายค่าหัวแพงเท่านั้น
เออ
อืม
อืม
วันนี้ไม่ว่าจะตั้งแต่ระดับผู้ใหญ่บ้านกำนันเนี่ยการปกครองส่วนภูมิภาคเนี่ย
เอ้หลังๆเขาว่าจ่ายหนักกว่าเลือกตั้งใหญ่
จ่ายหนัก เพราะว่าพื้นที่มันแคบจำนวน
อืม
เออ
น้อย
เออ
เพราะฉะนั้นพื้นที่แคบมากเท่าไหร่เงินก็ต้องยิ่งมากเท่านั้น
อืม
อบตเทศบาล
อื้อฮือ
อบจ
ครับ
จนกระทั่งเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
อืม
ทุกอย่างเนี่ยนะครับมันชี้ขาดโดยโดยทุนโดยเงิน ที่ไปซื้อหากันและก็บอกว่าบ้านเมืองเราเนี่ย
อืม อืม
มันปกครองด้วยประชาธิปไตยแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นตลอดระยะเวลาเก้าสิบปีเนี่ยประชาชนอยู่ในบทของคำว่าหลงทาง
เออหลงทาง
ผู้ปกครองเนี่ยหลงอำนาจ
<laughs>
เพราะฉะนั้น
สอดคล้องกันเลยนะ
ประชาชนมีความสุข ว่าบัดนี้เนี่ยนะครับบางห่วงเวลา เราได้เลือกตั้ง เลือกตั้งนั่นก็คืออธิบายว่าเราเป็นประชาธิปไตย
อืม
แต่ว่า ไม่เคยได้ซึมซับเลยว่าไอ้ประชาธิปไตยที่ได้มาจากการซื้อขายมานั้นเนี่ย
อืม
มันไม่ใช่ประชาธิปไตย
อืม
จนกระทั่งยุคหนึ่งมักจะพูดว่า ระหว่างถือเงินไปซื้อกับถือปืนมายึดเนี่ย
อืม
อะไรมันชั่วร้ายมากกว่ากัน
อืม
อืมอืม
ดังนั้นเนี่ยนะครับเราต้องวันนี้ต้องบอกว่าถ้าประชาชนไม่หลงทาง ต้องการอำนาจให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดกับประชาชนสักครั้งเนี่ย
อืม
เราต้องกล้าที่จะคิดเปลี่ยน วันนี้ถามว่าพรรคการเมืองเนี่ยเหมือนกับก่อนหน้านี้เลือกตั้งส่วนท้องถิ่น
อืม
ไม่ได้คิดอะไรมากมาย
อืม
คิดว่าจะหาเงินที่ไหน คนชนะก็ต้องกอบไว้เพื่อที่จะใช้ซื้ออำนาจต่อไป
อืม ที่พี่ตู่ชอบพูดเลยนะสังคมไทยชอบคิดเปลือกใช่ไหมไม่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 อะไรนะไม่ไม่คิดแก่นใช่ไหมเออ
<laughs> ใช่เอาแค่เปลือก วันนี้ประชาธิปไตยมันคือเปลือก แต่ว่าเนื้อหามันไม่ใช่เลย
อืม
อืม
ดังนั้นเนี่ยนะครับพอมาถึงการเลือกตั้ง ในระดับใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้น ซึ่งไม่รู้เมื่อไหร่นะ กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ย นะครับที่บอกว่าจะยุบสภา แต่ยุบสภามันจะปรับ <laughs> มันจะปรับครม.ทำอะไร
อืม
ซึ่งเวลานี้เนี่ยปรับครม.เสียงดังและสุดท้ายก็ต้องต้องปรับ
ครับ
อาทิตย์หน้าเนี่ยอาทิตย์หน้าเนี่ย
นะครับ
อืม
เพราะว่าการปรับครม.มันอธิบายหลายอย่าง ถ้าจะมีการ เลือกตั้งเร็วเนี่ย นะครับคนที่มีบทบาทสำคัญที่ต้องหาเสียงเนี่ย
อืม
จะต้องเอาตัวออกมา
อืม
เพราะว่าบรรยากาศณขณะนี้มันเป็นรัฐบาลผสมไม่มีใครเสียงเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเนี่ย
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นคนที่มีบทบาทสำคัญที่ต้องใช้ในการหาเสียงเนี่ย
อืม
จะต้องเอาตัวเองออกมา
อืม
เพราะมิฉะนั้นจะหาเสียงได้ก็เลยเวลาราชการหรือวันหยุดราชการ
อืม
อืม
ซึ่งจะไม่ทันการกับสถานการณ์ที่มีการช่วงชิงแบบไม่มีใครเบ็ดเสร็จเด็ดขาด
ครับ
อืม
คือก่อนหน้านี้เนี่ยครับถ้าพรรคที่ได้คะแนนเกินครึ่งเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องปรับ
อ่าไม่จำเป็นไม่จำเป็นนะ
นะครับหรือปรับตามปกติ
อืม
คนที่มีบทบาทสำคัญไปตอนเย็นได้มีมืองานเข้าไปจัดการ
อืม
แต่ณปัจจุบันต้องยอมรับความเป็นจริงว่าในครม.นี้เนี่ย ยกเว้นตัวพลเอกประยุทธ์เนี่ย
อืม
ที่เหลือเนี่ยมีความจำเป็นต้องไปรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งทั้งสิ้น
ใช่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 
เพราะมิฉะนั้นเนี่ยครับวันธรรมดาเนี่ย ต้องรอเย็นเลยนะ ซึ่งในทางการเมืองมันจะไม่ทัน
อืม
นะครับกับการแข่งขัน แย่งชิงที่ปริมาณกระจัดกระจายแบบนี้
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นว่าถ้าการเลือกตั้งมันเกิดเร็วเนี่ย บุคคลสำคัญหลายคนจะต้องออกมา
อืม
เหมือนกับผู้แทนบัญชีรายชื่อหลายคนเนี่ยนะครับไม่ใช่เฉพาะปัจจุบันก่อนหน้านี้เนี่ย
อืม
ที่มีบทบาทสำคัญในการการจัดการเลือกตั้งของพรรคนั้นๆเนี่ย
อืม
อืม
ล้วนแต่ไปลาออกมาเสีย
อืม
เพราะเขาจะได้มีเวลาไปบริหารการจัดการเพราะว่ายังจะต้องประชุมสภาด้วย
อืม
มันจะมีเรื่องพ่วงกันมาเต็ม ดังนั้นเนี่ยนะครับเขาลาออกมาเนี่ยเพื่อที่จะไม่ต้องพกพันธนาการทั้งหลาย
อืม
การปรับครม.ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะบอกว่าเลือกตั้งมันจะเกิดเร็วหรือไม่
อืม
นะครับถ้าตัวสำคัญสำคัญเนี่ยยังอยู่ในครม.เนี่ยแสดงว่าการเลือกตั้งมันยังไม่เกิดขึ้นเร็ว
ยาว
นะครับยาว ทั้งหมดนั้นเนี่ยนะครับมันพ่วงกับวันที่ สามสิบพฤศจิกายน
ครับ
เพราะผมเองก็เชื่อว่าเนี่ยนะครับบัดนี้เนี่ย พลเอกประยุทธ์และสามปเนี่ย
อืม
ถึงขั้นเนี่ยนะครับ ถ้าเราเทียบว่าสมัยก่อนเรามักจะพูดกันว่าหลงทางเสียเวลาหลงติดยาเสียอนาคตเป็นคำขวัญ
อืม
เออ
นะครับจนกระทั่งว่าสิ่งที่พูดกันทั้งโลกคืออำนาจก็คือสิ่งเสพติดชนิดหนึ่ง
ใช่
ฝิ่นเฮโรอีนยาบ้ายาอียาไอเนี่ยมันเล็กกว่าอำนาจ
เออไอ้พวกนี้มีตัวเลิกนะมียาให้เลิกนะ
นะครับ ถ้ำกระบอกไม่รับเลิกนะอำนาจ
ไม่รับเลิกอันนี้
คือหมายความว่ามันรุนแรง
อืม ๆ
เสพไปแล้วเนี่ยนะครับมันเลิกยาก
ครับ
อืม
ทั้งที่ความจริงเนี่ยนะครับมันเสพเกินปริมาณมามากแล้วเนี่ย
อืม
อืม ๆ
ก็ยังไม่เลิกมันยิ่งเสพหนักขึ้น เพราะการเสพอำนาจเนี่ยนะครับมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยวันนี้เนี่ยนะครับประชาชนที่บอกว่าหลงทางหลงเชื่อหลงคิดกันไปหมด เพราะว่านักการเมืองนั้นหรือว่าผู้มีอำนาจนั้น ไอ้สิ่งที่ปรากฏส่วนใหญ่เป็นเรื่องหลอกหมดนะ
อืม
อืม
ไม่ว่าการเมืองของไทยการเมืองโลกก็เป็นแบบนี้
ครับ
อืม
ว่านักการเมืองก็พูดอย่างเนี่ยนะครับผู้ปกครองพูดอย่างทำอย่าง สิ่งที่แสดงกับประชาชนกับเรื่องจริงเป็นคนละอย่าง
อืม
บางประเทศถ้าจนแต้มในประเทศก็ไปเปิดสงครามกับประเทศ อื่น
เออใช่ใช่ใช่
นะครับเพื่อจะเบี่ยงเบนความสนใจ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการเบี่ยงเบี่ยงเบนความสนใจในแต่ละเรื่องแต่ละราวเนี่ยอยากให้พี่น้องประชาชนได้ติดตามถัดจากนี้ไป ผมเชื่อว่าการเลือกตั้งเนี่ยจะเกิดขึ้นเมื่อพลเอกประยุทธ์มั่นใจชัยชนะ
อืม
ว่าบัดนี้ได้จัดการเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่แค่พร้อมนะ
ไม่ใช่แค่พร้อม
อืม <clears throat>
เออ
ทุกอย่างวันนี้ก็พร้อม
อืม
เออ
นะครับ กระสุนกระสุนพร้อม
เออ
กระแสก็ถ้าอยากกระแสดีก็ฟังซุปเปอร์โพลไป
เออ
อืม
แต่ว่า กลไกอำนาจรัฐทุกอย่างพร้อมแต่ว่ายังจัดการไม่แล้วเสร็จ
อืม
สามปอนี่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับ เขาต้องบริหารการจัดการเพื่อสืบทอดอำนาจนี้ต่อไป
อืม
อย่างแยบยล
อืม
เขาแสดงได้ทุกอย่าง ยิ่งกว่าดาราภาพยนตร์
อืม
ดาราเนี่ยอาจจะเล่นได้บางบทแต่พวกนี้เนี่ยนะครับเล่นได้ทุกบท
อืม
และจนกระทั่งคนหลงเชื่อ
อืม
ว่าไอ้บทที่เขาเล่นเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงกัน
ครับ
ทุกอย่างเตรียมกันทั้งนั้น
อืม
นะครับออกอาวุธเนี่ยทุกฝ่ายการเมืองในวันที่ก็
อืม
จะออกมามุมไหนให้คนเข้าใจผิดว่ามีปัญหากับพวกเดียวกันเองทั้งที่จริงคือการเตรียมกัน
อืม
อืม
การจุดประเด็นเพื่อเปิดโอกาสให้มีการขับเคลื่อนและให้ประชาชนได้เชื่อตามนั้น
อืม
สภาพการณปัจจุบันมันเป็นอย่างนั้น ผมยังเชื่อว่าวันที่สามสิบเนี่ย เราจะเห็นปรากฏการณ์ชัดรวมกระทั่งการปรับครม.เนี่ย
ใช่ใช่
ถ้าการปรับครม.เกิดขึ้นก่อนสามสิบเนี่ย
อืม
นะครับเราดูหน้าตาก็รู้ผลวันที่สามสิบเลย แต่ถ้าปรับหลังสามสิบ
อืม
ก็จะรู้ว่าการเลือกตั้งไม่เป็นไปตามกำหนดระยะเวลา
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ พวกเราที่นั่งอธิบายความเนี่ยเราต้องการคิดเปลี่ยนเพราะวันนี้เนี่ยถ้าเดินตามเนี่ยนะครับรถแมพ ซึ่งเป็นรถแมพปลอมเนี่ยไม่ใช่เป็นรถแมพจริงเนี่ย
อืม
ประชาชนก็จะย่ำอยู่กับที่ ประเทศก็ไม่ไปไหน
อืม
เพราะว่าท้ายที่สุดก็ ใครมีกลไกใครมีกระสุน บวกกระแสก็ไปจัดการ ไม่มีการเปลี่ยนแล้วก็ท้ายที่สุดก็มารวมจัดสรรแบ่งผลประโยชน์ของชาติกัน
ครับ
ตลอดระยะเวลามันก็เป็นอย่างนี้ ดังนั้นเนี่ยนะครับณวันนี้เนี่ยเราต้องมาแก้ที่ประชาชนคือเราต้องไม่หลงทาง ประชาชนต้องกล้าที่จะคิดเปลี่ยน
อืม
ซึ่งผมเชื่อว่าประชาชนปัจจุบันเนี่ย เป็นส่วนใหญ่เขาไม่คิดเปลี่ยน
อืม
อันนี้เป็นเป็นยาที่กลัวที่สุดนะ
เขาคิด ครับ
อืม
เขาเดินตามทางที่กำหนด และก็มียาหอมอยู่ตลอด
อืม
ยาหอมที่ว่าก็คือการเลือกตั้ง
อืม
การเลือกตั้งเราชนะแล้วเดี๋ยวพวกนี้ก็ไป
อืม
ไอ้พวกนี้มันไม่เคยไป
ครับ
คือหมายความว่า
ไม่จะไปไหน
เหมือนกับรัฐธรรมนูญนะ นะครับ ว่าเดี๋ยวก็ ให้ผ่านไปก่อนแล้วก็ท้ายที่สุดเดี๋ยวพวกนี้ก็ไปแล้ว
อืม
อืม
มันไม่เคยไปและจะไม่ไปอย่างง่ายดาย
มันไม่เคยไป ครับ
อืม
ถ้าประชาชนไม่ได้คิดที่จะออกมาเปลี่ยนแปลงกันอย่างแท้จริง
อืม
อืม
แต่เราจะแลเห็นว่านักการเมืองวันนี้เนี่ยโดยส่วนใหญ่เนี่ยไม่มีใครเสนอเรื่องการเปลี่ยนแปลงประเทศนะ
อืม
ไม่มีใครเสนอเรื่องการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างนะ
ครับ
อืม
ส่วนใหญ่นี่นะครับก็แข่งขันว่าใครจะให้อะไรมากกว่ากัน
ใช่ใช่
นี่แข่งขันการให้ประชานิยมกันตลอดระยะเวลาคือหมายความว่าก็ไปให้
อืม
อืม
ประชาชน เสพการแจกเหมือนกัน
อืม อืม
อืม
ทั้งที่จริงไม่ได้ยกคุณภาพชีวิตของการเปลี่ยนวิถีชีวิตให้เขาอยู่อย่างยั่งยืนเนี่ย
ก็คือแก้ความเหลื่อมล้ำไม่ได้
ความเหลื่อมเหลื่อมล้ำในประเทศไทยเนี่ยเราเคย
เออ
เดินมาถึงอันดับหนึ่งของโลกนะ
ใช่ใช่
ครับ
ซึ่งมันไม่ควรที่จะเดินมาอย่างนั้นเลย
อืม
เป็นความภาคภูมิใจ
ความห่างเนี่ย เป็นความภาคภูมิใจอย่างน้อยที่สุดเราเสียเรื่องข้าวไปก็ได้เรื่องความเหลื่อมล้ำมาแทน
อืม
อันดับหนึ่ง
แซงขึ้นมาเลย แต่มัน
แซงขึ้นมา
มันเป็นเรื่องกลับหัวกลับหาง
แล้วไม่เห็นเขาพยายามโฆษณาเรื่องนี้นะเออ
คือไม่ต้องใช้ความสามารถมาก
ครับ
อืม
เห็นไหมความชิบหายเรื่องความเหลื่อมล้ำเนี่ยมันเรื่องใหญ่มาก
ใช่ใช่
ความไม่เสมอความไม่เสมอเสมอภาคที่เราอธิบายกันมาหลายวันเนี่ย ดังนั้นเนี่ยนะครับผมเองก็เห็นว่าณขณะนี้เนี่ย ประชาชนต้องนิ่งนะครับและฟังกันอย่างมีสติ
อืมอืม
อืมอืม
เราเนี่ยนะครับไม่มีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศนี้เลย
ครับ
ถ้าประชาชนไม่เป็นคนคิดเปลี่ยน
อืม
อย่าวาดหวังนักการเมืองเขาจะเปลี่ยน
ครับ
นะครับไม่ว่านักการเมืองถือปืนเข้ามาถือเงินเข้ามาเนี่ย
อืม
อืม
เป็นผู้ปกครองก็เป็นนักการเมืองทั้งนั้น
ครับ
อืม
นะครับเพียงแต่ว่า ตลอดระยะเวลาเนี่ยที่เรา นอกจากไม่ย่ำอยู่กับที่แล้วมันลดน้อยถอยลงไปเรื่อยๆประเทศไทยของเราเนี่ยนะครับถ้าการเมืองอยู่ในสารระบบแบบนี้และผมเชื่อว่าไม่เปลี่ยน
อืม อืม
นะครับ เราเนี่ยนะครับจะต้องแพ้ประเทศอาเซียนมากมาย
อืม
นะครับเดิมเมื่อก่อนเรากับสิงคโปร์นี่จ่อมาเลก็แซง
อืม
อืม
มาเลเนี่ยนะครับการเมืองอย่างไรเขาเนี่ยนะครับล้มลุกคลุกคลานยังไงการเมืองเขาเป็นระบบ และประเทศเขาพัฒนาไกล
อืม
กัมพูชาวันนี้ไปไกลมากลาวไปไกลมากนะครับพม่าถ้าถ้าเขาจัดการปัญหาของเขาเรียบร้อยนี่เศรษฐกิจเขาก็ไปไกลนะ
อืม อืม
เวียดนามเนี่ยจะนำหน้าไทยไปแล้ว
อืม
นะครับเราเนี่ยจะตามเราจะตามหลังเวียดนามอีกไม่กี่วันถัดจากนี้ไป นี่ไม่นับอินโดนีเซีย โจโควีมานี่พลิกโฉมประเทศเลย
โอ้โหไปกันไกล
อืม
ไปไกลมาก
ลิบ ลิบลับแล้ว
ไปไกลไปไกลลิบลับทั้งที่ประเทศเขานี่นะครับรวมเกาะนี่นะครับมโหฬารที่สุดแล้ว
อืม
ฟิลิปปินส์ก็เกิดการเปลี่ยนแปลงกันอย่างมากมาย พอมองดูประเทศไทยเนี่ย เราเนี่ยนะครับมันถอยหลังลงคลองเรื่อยๆ แล้วไปมามันหนักไปลงคลองมันลงเหว
โอ้หนักหนัก
อยู่ก้นเหวแล้วพยายามขุดเนี่ยนะครับต่ำสุดแล้วยังขุดขุดจาก
อืม
อืม
ก้นเหวต่อกันไปอีก
ใช่
ยังไม่มีทางที่สิ้นสุด ผมพยายามเนี่ยนะครับคิดว่า มันเป็นเรื่องที่ยากมาก มันไม่ง่ายแต่ว่าการเมืองก็อย่าคิดว่าทุกอย่างมันจะราบรื่นนะ
อืม
ที่คิดว่าการออกแบบนี้นะครับว่าจัดจังหวะหนึ่งสองสามสี่เนี่ยมันจะเป็นไปตามที่คิด เพราะผมเนี่ยคิดว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับ สามปอไม่ยอมให้ใช้ สี่ร้อยเขตร้อยหารเด็ดขาด
อืม
นะครับเอาถึงแก่นแท้เนี่ย
ครับ
อืม
เพราะว่าผลการเลือกตั้งไม่ต้องสงสัยเลย
อืม
อืม
มันจะไปชนิดที่ม้วนเดียวจบ
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้กติกาที่มาใหม่เนี่ยมันพ่วงกับ เรื่องราวมากมาย ถ้าวันที่สามสิบมันเนี่ยครับเป็นปัญหาที่เราเคยวิเคราะห์กันมานั่นเนี่ยที่พี่นกเขาได้พูดเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญใหญ่ นะครับมันจะเอามาและไอ้นี่มันจะพาไปดีเลย์กันหมดเลย
อืม
นะครับ คือ อาวุธเนี่ยนะครับที่มันใช้ก็คือประชาธิปไตยรัฐธรรมนูญเนี่ย
อืม
อืม
และเราก็อยู่ในวังวนเนี่ย ซึ่งความจริงแล้วเนี่ยนะครับวิธีแก้ไขปัญหาการฉีกรัฐธรรมนูญเนี่ย
อืม
คือประเทศนี้ไม่ต้องมีรัฐธรรมนูญ
ด้วย
คือหมายความว่าใช้แบบจารีตไป
ก็มันไม่มีไม่มีใครฉีกได้เออ
อ่า แบบประเทศอังกฤษอะนะครับแต่ว่าเราก็ไม่จำเป็นต้องเนื้อหาเหมือนอังกฤษนะแบบแต่ว่าเป็นจารีตไปเลย
อืม อืม
อืม
เพราะเราเป็นประเทศที่ฉีกรัฐธรรมนูญเนี่ย บ่อยที่สุดของโลกก็ว่าได้
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับครั้งนี้ก็เช่นเดียวกัน
อืม
ผมว่าแต่ละเรื่องแต่ละราวมันจะค่อยๆเขาเขามาเร่ง นะครับเปิดเกมเร่งในโค้งสุดท้าย
อืมอืม
สร้างเหตุผลต่างๆและขณะเดียวกันต้องไม่ลืมว่าการเดินเรื่องงบประมาณจ่ายงบประมาณได้ฝ่ายเดียวนะ
ครับ
อืม
ครับ
ขณะเดียวกันนั้นเนี่ยนะครับคู่แข่งขันก็จ่ายงบประมาณไม่ได้และสู้ในเชิงงบประมาณเนี่ยไม่มีทางจะสู้
สาม ปอ
กลไกรัฐและสามปอและคณะบทที่เกี่ยวข้องทั้งหมดได้
อืม ครับ
อืม
ไม่ว่ามหาเศรษฐีที่ไหนไม่กล้าจ่ายเท่ากับพวกนี้
อืม
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าเขาจะตัดสินใจทุกอย่างเนี่ยนะครับเพื่อบรรลุผล โดยไม่จำกัดวิธีการ
อืม
อืม
คืออำนาจนี่ไม่จำกัดวิธีการ
ครับ
ไม่เกี่ยวกับผิดชอบชั่วดีนะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ครับ
ชั่วก็ได้
อืม
นะครับถ้าได้อำนาจ
อืม
แล้วก็ไปอธิบายว่าไอ้ที่ชั่วมันคือดีนะ
อ่า
อืม
จำเป็น
อ่าจำเป็น
มีความสำคัญอันจำเป็น
อ่ามีความจำเป็น
อืม
ขณะที่นักการเมืองเนี่ยนะครับก็ คิดได้ในระดับหนึ่ง นะครับและคือชั่วอื่นๆอาจจะคิดได้ครบนะ
อา
อืม
แต่ในการดำรงความมุ่งหมายเรื่องการเรื่องอำนาจเนี่ย
อืม
สู้คณะนี้ไม่ได้
โอ้สู้ไม่ได้ไม่ได้
ครับ
สู้ไม่ได้ คนละเบอร์กันเลยท
อืม
ี่เรากันอยู่ในแวดวงการเมืองและแลเห็นกันเนี่ยนะครับ ว่าการเมืองดูนะครับปากว่ามือถึงแล้วเนี่ย
อืม
สู้ไอ้พวกนี้ไม่ได้สักนิดเดียว
อืม
พวกนี้เหนือกว่าทุกกระบวนท่า
อ้อ
ที่สำคัญที่สุดอย่างที่ผมบอกว่า ประชานิยมมันจะ มันจะเบลอไปหมด
อืม
มันจะไม่มีอะไรที่ที่จะแตกต่างอะไรกันเยอะคือหมายความว่าสมัยก่อนเนี่ย ไทยรักไทยอาจจะประชานิยมโดดมานะ
ครับครับ
อืม
แต่ปัจจุบันเนี่ยดูทุกพรรคเหมือนกันหมด
อืม
อืม
ไม่มีอะไรคือเสนอให้ตายเลยนะครับมันก็เบลออยู่แบบนี้
อืม
อืม
ทีนี้ไอ้เรื่องนโยบายไม่เกี่ยวแล้ว
อืม
อืม
ดังนั้นเรื่องการบริหารการจัดการตามความเชื่อหรือว่าการจัดการทุกอย่างเนี่ย ไอ้เรื่องนี้จะเป็นจุดชี้ขาดรวมกระทั่งกลไกที่การนับที่ได้เปรียบที่สุด
อืม
คือนับแบบไหนได้เปรียบที่สุดเอาแบบนั้น
ใช่ใช่
ครับ
เพราะว่า ทั้งหมดนั้นที่ผมบอกว่าที่เขาต้มตามความเชื่อเนี่ย ทำให้ทั้งพรรคการเมืองและและรวมกระทั่งว่าลามไปถึงประชาชนนั้นเนี่ย มันอยู่ในสภาพอย่างนี้
ครับ
อืม
นี่เราถ้านับเวลาจริงๆเนี่ยเหลือระยะเวลาเนี่ยนะครับ สามเดือนเนี่ยนะครับ
อืม
สามเดือนเศษเท่านั้นเอง ก็ครบวาระแล้ว
ครับ
ดูยังชิวๆอยู่เลย
อืม
และต้องการจะเดินกันต่อ
อืม
วันนี้เนี่ยนะครับทุกคนลุ้นว่าประยุทธ์เมื่อไหร่จะประกาศเป็นทางการ
อืม
นะครับจะปรับครม.เมื่อไหร่ก็ไปตามข่าวเรื่องพวกนี้
อืม
นะครับทั้งที่จริงไอ้พวกนี้เนี่ยครับไอ้ข่าวนี้ความจริงเขาก็เดินเพื่อจะว่านั่งนับกันเป็นรายหัวกันเลยเนี่ยนะครับการบริหารการจัดการเผื่อเหลือเผื่อพลาด
อืมอืม
นะครับว่าจะต้องชดเชยกันอย่างไรตรงไหนเติมกันมาอย่างไร
อืม
ถ้ายังจัดการไม่ได้การเลือกตั้งจะไม่เกิด
อืม
และนี่นะครับ อำนาจการต่อรองของพรรคการเมืองถ้าวันที่สามสิบมันมีอันเป็นไปเนี่ย
อืม
ทางเลือกมันก็น้อย เพราะฉะนั้นเนี่ยครับนักการเมืองสุดท้ายอะไรก็ได้ขอให้เลือกนะ
ใช่ใช่ใช่
และสุดท้ายก็ไปเข้าทางเขาเหมือนเดิม
อืม
ครับ
แต่ว่าถ้ายืนกรานเนี่ยนะครับ เอาเป็นเอาตายเนี่ย
อืม
นะครับแล้วก็ พาประชาชนมาสู้ด้วยมันก็เปลี่ยน
นักการเมืองสำคัญนะใน
อืม
นะครับ
การที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศนะ
อืม
เพราะว่าสุดท้ายนักการเมืองถ้าถูกต่อรองว่าถ้าไม่เอาแบบนี้ก็ไม่เลือกมันก็จะเอาแบบนี้
ก็ก็บัตรเลือกตั้งเนี่ยมันมันเปลี่ยนได้เฉพาะผู้ปกครองเปลี่ยนได้เฉพาะผู้มีอำนาจแต่เปลี่ยนประเทศไม่ได้นะ
ใช่ ถูกต้อง
และบัตรเลือกตั้งก็สร้างคุณภาพชีวิตให้ประชาชนไม่ได้
อืม
นี่ชัดเจน
ใช่
ถ้าถ้าถ้าหลงทางอย่างนี้ก็ยุ่ง
คือคือถ้าพรรคการเมืองเนี่ยหลังจากนี้ไปซึ่งผมเชื่อว่ายอมนะ ไอ้พวกนี้ก็บีบจนยอม
ยอม
ครับ
นะครับเอาให้ได้เลือกตั้งและและพอกติกาที่ตัวเองก็สู้ไม่ได้นะ
อืม
อืม
คือไอ้สี่ร้อยเขตร้อยหารในสามปอนี่สู้ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
แต่ว่าเลยสร้างเงื่อนไขไม่แก้ไขมาตราเก้าสิบสาม เก้าสิบสี่ แต่กติกาที่มาใหม่เนี่ย ทางฝ่ายนี้ก็จะสู้ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน
ใช่ใช่
แต่ก็พยายามจะคิดเข้าข้างตัวเองว่าสู้ได้
อืม
อืม
ก็ยังไงขอให้ได้เลือกก่อนคือหมายความว่า
แล้วเดี๋ยวค่อยไปสร้างสรรค์เอา
ไม่ได้เลือกก็จะเป็นจะตายให้ได้ทั้งที่จริงแล้วเนี่ย
อืม
มันต้องสู้ให้ชนะ ในสงครามประชาชนเสียก่อน
ใช่ ใช่ใช่
ครับ
และหลังจากนั้นก็ไปไปเลือกตั้งนี้ว่ากันไป
อืม
อืม
แต่ว่าเราจะไม่เห็นนักการเมืองคิดแบบนี้นะ ผมเชื่อไอ้พวกนี้ถอยไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
ไม่มันมันเจอบัญชีหนังหมาเปล่า
และ ไอ้ไอ้นั่นก็เป็นอย่าง
เป็นไปได้
เป็นไปได้ เพราะว่าจำนวนบุคคลที่มันมีชื่อเสียงทั้งหลายเนี่ย
อืม
ไม่มีใครสุจริตร้อย
เออเออ
มีปัญหาทุกคน
อืม
อืม
ไอ้ระดับใหญ่ๆก็มีปัญหาเรื่องภาษีเรื่องอะไรสารพัด
โอ้มีทั้งนั้นนะ
บางบางบางเรื่องหลงลืมไปแล้วก็กลายเป็นความชั่วได้นะ
นะครับมี
ใช่ใช่
ก็
อา
ก็อย่างที่ว่ากรมสรรพากรกรมสรรพามิตรปปง
ครับ
เออ
ปปช
ปปชสตง
อืม
ไม่รอดหรอก
ครับ
นะครับขยับเนี่ยเพราะฉะนั้นพวกนี้ก็จะบีบไม่ยอม
ครับ
อืม
ไม่ยอมก็จะเล่นหนักขึ้นเรื่อยๆ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นลักษณะการตีเมืองขึ้นเนี่ยนะครับและสยบราบคาบ ท้ายที่สุดมันก็เสร็จสามปอนี่
อืม
อืม